สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ฟังชาวกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับวันนี้ เราจะมาฟังข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์บอกว่าเช็คเลยเงินเข้าวันนี้เยียวยากลุ่มเปราะบาง รับทีเดียว 3,000 บาทนะครับ เงินเข้าวันนี้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการรับทีเดียว 3,000 บาท จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง3กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้แก่ 1 นะครับเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 1,394,756 รายนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 4,56,596 รายนะครับ และผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ 1,330,529 รายนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ 1,000 บาทจำนวน 3 เดือนรวม 3,000 บาท โดยกรมบัญชีกลางจะมีการจ่ายเงินเยียวยาในวันนี้นะครับก็คือวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 รวดเดียว ทั้งนี้ผู้ที่จะได้รับเงินจะได้รับทีเดียว 3,000 บาทโดยต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิการช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาใดๆมาก่อนนะครับทั้งโครงการเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกรหรือเยียวยาผู้ถือบัตรคนจนนะครับ สำหรับวิธีการจ่ายเงินเยียวยานั้นนะครับทาง รัฐบาลนะครับวิธีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจะแยกเป็น1นะครับการโอนเงินไปยังบัญชีของผู้มีสิทธิ์ที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือน 2 ผู้มีสิทธิ์ที่เคยได้รับเงินอุดหนุนเป็นเงินสดกรมบัญชีกลางจะโอนเงินไปยังหน่วยงานเดิมที่เคยจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือนเพื่อให้หน่วยงานนั้นนำเงินไปจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ต่อไปนะครับนั่นก็คือข่าวสารจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่นำมาฝากพี่น้องในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะมีข่าวสารนำมาฝากพี่น้องกันแบบนี้อีกนะครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ